สวัสดีค่ะ วิภาวลัยโภคทรัพย์ นักประชาสัมพันธ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพของพิธีกรค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรระยะสั้น ภาษาและการสื่อสารเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ขององค์การ สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ การสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นหรือ first impression นั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นด่านแรกที่ผู้คนจะนำไปตัดสินเป็นข้อมูลนะคะ ว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร มีความน่าเชื่อถือ มีความน่าเลื่อมใส มีความน่าเกรงขาม หรือว่าดูมีความมั่นใจหรือไม่นั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าบุคลิกภาพหรือว่าภาพลักษณ์นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะกับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ซึ่งการเป็นพิธีกรนั้นจำเป็นที่จะต้องปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนนะคะ ในขณะที่พูดอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นพิธีกรจึงควรให้ความสำคัญด้านภาพลักษณ์ของตนเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะเข้าสู่สาระของการพูดนั่นเองค่ะ ความจริงการพูดนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ บุคลิกภาพก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการพูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ พิธีกรจึงต้องใส่ใจในการที่จะเสริมสร้างและพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้มีบุคลิกภาพที่ดี และดึงดูดผู้ฟังนะคะ ให้ติดตามเรื่องราวหรือ รายการที่พิธีกรนั้นได้ดำเนินรายการอยู่นั่นเองค่ะ บุคลิกภาพนะคะก็ไม่ได้เป็นแค่เพียงร่างกายภายนอกเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นสิ่งต่างๆนะคะที่เราแสดงออกมาไม่ว่าจะในด้วยลักษณะใดก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเดิน สีหน้านะคะ กิริยามารยาท หรือแม้แต่ความรู้สึกที่แสดงออกมาต่อหน้าบุคคลอื่นด้วยนะคะ โดยที่บุคลิกภาพนั้นนะคะ ก็จะส่งผลต่อผู้ที่พบเห็นทั้งทางด้านอารมณ์และความรู้สึกด้วยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะแบ่งการพัฒนาบุคลิกภาพใน สาม ด้านหลักๆด้วยกันค่ะ เริ่มแรกนะคะนั่นก็คือในด้านของร่างกายค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพในด้านของร่างกายนะคะ ก็จะหมายถึงในด้านของรูปร่างหน้าตา เนื่องจากพิธีกรนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้หน้าตาหรือว่าไปปรากฏกายนะคะให้กับผู้ที่ฟังเนี่ยได้เห็นในขณะที่พูดด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะรูปร่างหน้าตาก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะเปิดใจของผู้ฟัง แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพิธีกรนะคะจะต้องสวยหรือว่าหล่อเท่านั้นค่ะ ขอให้มีหน้าตาที่ดูสะอาดนะคะ ดูสดชื่นแจ่มใสและดูเป็นมิตรกับทุกคนค่ะ พิธีกรนะคะจำเป็นที่จะต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ และในเรื่องของความสะอาดนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะคะ ตั้งแต่เรื่องของเส้นผม เล็บผม หรือแม้กระทั่งกลิ่นตัว กลิ่นกาย ก็จะต้องมีความรู้สึกสะอาดอยู่เสมอนะคะ ต้องดูแลให้เรียบร้อย และที่สำคัญนะคะ พิธีกรก็อย่าพยายามเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พิธีกรที่จะต้องดำเนินรายการนั้นเป็นหวัดขึ้นมา ก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในการพูดอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากการพูดนะคะจำเป็นที่จะต้องพูดให้คงเส้นคงวา ถ้าสมมุติว่าเรามีเสียงที่แหบแห้ง หรือว่ากระแอมไอในระหว่างที่พูดนั้นนะคะ ก็จะทำให้การดำเนินรายการของเราเป็นไปด้วยความไม่ราบรื่นค่ะ ส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ที่พิธีกรจะต้องมีนั่นก็คือพิธีกรจะต้องมีอารมณ์ดีค่ะ เนื่องจากว่าการควบคุมอารมณ์ของตนเองให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงอยู่เสมอนะคะ ก็จะทำให้เราไม่เสียการควบคุมคนฟังด้วย แล้วก็สามารถรักษาบรรยากาศในการดำเนินรายการนั้นได้ด้วยนะคะสำหรับวิธีการสร้างเสริมบุคลิกภาพนะคะ ทางด้านร่างกายในคลิปนี้ก็จะขอแนะนำหลักๆอยู่ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั้นนะคะ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็ยังทำให้เรานะคะได้มีความพร้อมในการดำเนินรายการด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การดื่มน้ำเย็นนะคะ ก็ควรเลี่ยง แล้วก็หันมาดื่มน้ำที่ไม่เย็นแทนนะคะ งดแอลกอฮอล์ค่ะ เพื่อให้เส้นเสียงของเรามีความคงเส้นคงวา แล้วก็ไม่แหบแห้งนะคะ ในขณะที่พูดค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยและความพร้อมของร่างกายด้วยนะคะ สำหรับข้อที่สามค่ะ ก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยเฉพาะก่อนวันที่จะต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการสำคัญสำคัญนะคะ ข้อที่สี่คือการรักษาอารมณ์ให้ดีอยู่เสมอนะคะ ขอแนะนำว่าให้เปิดเพลงบรรเลงนะคะ ฟังในช่วงเช้า สิบห้า นาที หรือว่าช่วงก่อนนอน สิบห้า นาที อันนี้นะคะสามารถช่วยได้ สามารถปรับอารมณ์ให้มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาได้นะคะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการศึกษาวิธีการแต่งหน้าทำผมนะคะ ดังเช่นคำสุภาษิตที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนั่นเองค่ะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเราสามารถดึงจุดเด่นของรูปร่างหน้าตาของเราได้ และเราสามารถลดจุดด้อยตรงนี้ลงไปได้นะคะ ก็จะทำให้รูปร่างหน้าตาที่ออกมาสู่สายตาสาธารณชนนะคะ ก็จะได้รับคำชื่นชม แล้วก็การดำเนินรายการของเราก็จะเป็นไปด้วยความมั่นใจแล้วก็ราบรื่นค่ะ ด้านถัดมานะคะ นั่นก็คือด้านของการแต่งกายค่ะด้านการแต่งกายนอกจากเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีเครื่องประดับถุงน่อง แล้วก็รวมไปถึงรองเท้าด้วยค่ะ ซึ่งพิธีกรนะคะจำเป็นที่จะต้องทราบนะคะว่างานที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรนั้น มีรูปแบบงานเป็นอย่างไร นะคะ สถานที่จัดงานเป็นแบบไหน ก็ควรที่จะจัดเตรียมเสื้อผ้าและเครื่องประดับให้พร้อมด้วยนะคะ ซึ่งการเลือกใช้สีของโทนเสื้อผ้าและโทนรองเท้านั้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้มีทั้งเป็นที่เป็นแบบทางการหรือว่ากึ่งทางการ หรือในบางงานนะคะ ก็จะมีความเป็นกันเอง อันนี้ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสถานการณ์และงานนั้นๆด้วยนะคะ ซึ่งการพัฒนาด้านการแต่งกายสำหรับพิธีกรนะคะ ก็จะขอแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็อยากจะให้หมั่นสังเกตนะคะกับการแต่งกายของผู้คนรอบข้างในสังคมค่ะ รวมไปถึงสังเกตการแต่งกายของพิธีกรที่ อยู่ในโทรทัศน์ด้วยนะคะ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับเราค่ะ แล้วก็ควรที่จะดูด้วยนะคะว่า ของงานที่เราจะไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีลักษณะและรูปแบบงานเป็นแบบไหนนะคะ และที่สำคัญค่ะจะต้องคำนึงถึงความประหยัดด้วยสำหรับข้อถัดไปนะคะก็คือจะต้องศึกษาการแต่งกายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทั้งจากโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ Facebook YouTube หรือว่าแมกกาซีนนะคะ แล้วก็ข้อถัดมาค่ะ ในการจัดหาเครื่องแต่งกายนะคะ ก็อยากจะให้เป็นเครื่องแต่งกายที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆงานค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เรามีความสิ้นเปลืองที่น้อยลงนะคะ สีก็ควรที่จะเป็นสีที่เรียบๆนะคะ มีทั้งโทนสีอ่อน โทนสีเข้ม ซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับกับเสื้อผ้าอื่นๆได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็รองเท้าค่ะ ก็ควรที่จะมีแบบที่เป็นทางการติดไว้สักคู่หนึ่งก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มก็ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าจะได้เข้ากับทุกชุดเลยทีเดียว อีกข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือพิธีกรไม่ควรที่จะสวมเครื่องประดับที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าการสวมเครื่องประดับที่มากเกินไปก็จะเป็นการดึงดูดจุดสนใจของผู้ชมนะคะ มากกว่าสาระและลีลาการพูดของพิธีกรค่ะตรงนี้ก็จะเป็นการฉุดดึงบุคลิกภาพและความสำเร็จของการพูดไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกค่ะ พฤติกรรมที่พิธีกรจะแสดงออกมานะคะในทุกอิริยาบถ อย่าลืมนะคะว่าการทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ คุณจะเป็นจุดเด่นในงานเช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกสายตาก็จะจับจ้องมาที่พิธีกรนะคะ ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่ถูกแสดงออกมานะคะ ก็ควรที่จะมีการปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆด้วย ซึ่งการพัฒนาบุคลิกภาพในด้านนี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็น สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ นั่นก็คือการใช้กิริยาท่าทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดินนะคะ การนั่ง การทรงตัว การใช้สีหน้า การใช้สายตาหรือ eye contact นั้นก็สำคัญนะคะ การใช้ท่าทางประกอบการพูดค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวและทุกอิริยาบถต่างๆของคุณนะคะ ก็จะมีผลต่อความสำเร็จในการพูดของพิธีกรด้วยค่ะ ข้อสองนะคะคือการใช้ภาษาค่ะ การพูดจาให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะ และพูดให้ถูกต้องตามอักขระวิธี มีความมั่นใจนะคะ เหมาะสมกับสถานการณ์และวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างการพูดของพิธีกรค่ะ ให้สำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ในการพัฒนาบุคลิกภาพทางด้านพฤติกรรมนะคะ นั่นก็คือการใช้น้ำเสียงค่ะ ควรที่จะใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับจังหวะของการพูดนะคะ ควรมีการใช้โทนเสียงสูงกลางต่ำ เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่จะพูด แล้วก็ผลักดันอารมณ์ของผู้ฟังหรือผู้ชมนะคะ ให้คล้อยตามได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็จะทำให้พิธีกรสามารถควบคุมบรรยากาศของงานได้โดยสิ้นเชิงค่ะ ส่งท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปของเอ่อในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพของการเป็นพิธีกรนะคะ ก็พิธีกรจำเป็นที่จะต้องหมั่นสังเกตตัวเองอยู่เสมอนะคะ อยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับพฤติกรรมของตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งบุคลิกภาพสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พัฒนาได้ แก้ไขได้ เสริมสร้างได้นะคะ ด้วยเทคนิคหลักการแล้วก็วิธีการต่างๆค่ะ ซึ่งความรู้ในการพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อไปพัฒนาตนเองนะคะ ก็จะทำให้ท่านนะคะได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้นะคะ ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะทำให้ท่านมีบุคลิกภาพในด้านของการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ได้ดีในครั้งเดียวนะคะ ก็ยังไงก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าข้อมูลต่างๆที่ได้ให้ไว้ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ที่ได้รับชมนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อแบรนด์หรือว่าองค์กรของท่านนะคะ ได้นำรายละเอียดต่างๆไปปรับใช้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ